สวัสดีครับ มาว่า Phuket Card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ ในอาทิตย์นี้เราก็จะได้พบกับ Modern Horizon 3 แล้วนะครับ เป็น Modern Horizon 3 ที่มี Deck Commander ออกมาถึง 4 deck ด้วยกัน ตอนนี้การขาย Deck Commander ก็คงจะเป็นความสุขของ Wizard แต่ว่าความสุขของเราก็คือเราจะได้รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับ Deck Commander ว่ามีอะไรของใหม่อะไรของเก่าอะไร reprint เดี๋ยวเราจะมาชำแหละกันในวันนี้ว่า 4 deck มันมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละ deck คุ้มค่าแค่ไหน คุ้มค่ากับเงินที่เราจะ spend ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มจาก deck นี้เลย deck จัน ผมขอตั้งชื่อ deck นี้ว่าจันธรรมกอยนะครับ เพราะว่ามีสิ่งเกี่ยวกับธรรมกอยเยอะเหลือเกิน ตั้งแต่นี่เลย หัวหน้า deck ก็เป็นอะไรที่แบบเลขธรรมกอยกับขุดธรรมกอยได้นะครับ ถ้าธรรมกอยไม่ได้ตกสู่สารจาก Battlefield เรามาดูของเก่าว่ามัน reprint อะไรมาให้เราเก็บบ้าง หนึ่งนี่เลยซิวาน่าตัว tap ให้ mana มหาศาลนะฮะ Archon of the Cruelty ตัวนี้ก็เป็น Archon ที่ดีตัวหนึ่งก็คือลงมาแล้วก็มีแต่ได้ออกไปก็มีแต่เสียนะครับ แล้วก็ขวานเสก treasure สามอันนี้ก็จะเป็นของที่คุ้มๆที่ reprint มาให้เราเก็บนะครับ มาดูของใหม่กันบ้างดีกว่า ของใหม่ก็จะมี commander ที่มาสับเปลี่ยนตัวกับตัวเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากเล่น deck ธรรมกอยก็นี่เลยโครัม the Undertaker โครัมนี่ก็จะมีพลังเท่ากับพลังที่มากที่สุดของ creature ในทุก graveyard นะฮะ ถ้าเรามีพวก Colossus อะไรพวกนี้10 10อะไรพวกนี้ก็พลังก็10ได้เหมือนกันนะไล่5ได้15อุ้ยดีป่ะคุณตี2ทีตาย แล้วก็จะมีท่าเล่น land หรือ cast spell ได้จากสุสานได้ turn ละครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่หนักสุสานใช้ได้เหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีเสียดแทงลิวคุนเมนอ่านถูกหรือเปล่านะ ตัวนี้เหมือนเสียดแทง commander นะ แต่ว่ามันจะเสกลูกได้ทุกครั้งที่เรามี commander อยู่บนสนาม เป็น combat ละ 2 ตัว แล้วก็สามารถ sac ยิงได้เหมือนกัน แต่ว่าจะยิงเบากว่านิดนึง ก็ผมว่าเขาไม่ได้เอามา sac ยิงหรอกเขาเอามาปั๊มลูกนี่แหละ คือปั๊มออกมาได้เรื่อยๆ ทุก combat นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เล่นแบบนี้แล้วก็ติดพวกรองเท้าอะไรพวกนี้ก็โอ้โหยืนกันยาวๆเสกลูกกันยาวๆนะครับ ต่อไป Bloodbraid Challenger นี่ก็เป็น Bloodbraid Elf นะครับ แต่ว่า Bloodbraid Elf ที่สามารถ Escape ได้ การ Escape นี่ก็มันเป็นการ cast จากหลุมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้า Escape ทีหนึ่งมันก็จะได้ cascade อีกทีหนึ่งนะฮะ ผมว่ามันก็เป็นการ Advantage ที่ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าจะทำได้แค่ไหนก็ต้องลองมาใช้จริงๆดู เพราะว่าตอนแรกก็อาจจะมันก็ดูเหมือนจะใช้ได้ทุกใบนะ แต่ว่าตอนใช้จริงนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราลองมาใช้จริงดูในอาทิตย์หน้าละกัน สุดท้าย Broodmate Tyrant นี่ก็จะเป็น Broodmate Dragon นะฮะ ที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือจะมี Encore ด้วย ไอ้ Broodmate Dragon เนี่ย มันจะ put 55 ตอนที่มัน Enter Battlefield ใช่ไหม แต่ตัวนี้คือ Encore มาทีหนึ่งนี่ก็ถ้าเรามีศัตรู3คนเงี้ยก็ put อีก 3 ตัวเลยทีเดียว โอ้โห ก็ถือว่าเป็นมังกรจันทร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อ EDH โดยเฉพาะนะครับ deck ต่อไป deck Simic Everything Counter เริ่มมาจากโอโมนะครับ Queen of Winsuwa ตัวนี้มันจะทำให้ land ของเราเป็นทุก land type ที่ไม่ใช่ basic land แล้วก็ทำให้ creature เราเป็นทุก creature type นะฮะ ผมว่านะ เล่นกับ deck นี้อาจจะยากแต่ว่าถ้ามันเอาไปเป็น creature ใน deck อื่นๆ ที่เป็น deck tribal อ่ะวิง่ายเลย ไอ้พวกทำให้ creature เป็นทุก creature type เนี่ย เรามาดูของที่ reprint ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มี Dryad หัวนมเขียวของทีลอสนะครับ แล้วก็มีอูโรไททันของทีลอสเช่นกัน นี่อูโรนี่มาแถมกับ deck precon แล้วเลยนี่ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้วนะจะแถม deck precon คงได้แหละ แล้วก็ Apex Devastator Apex Devastator นี่ก็เป็นของรอดประจำชุด Commander Legend เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เอามาแถมให้เราใช้กันฟรีๆด้วยใน deck นี้ cascade 4 ทีนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า deck นี้ boost land สนุกกันเลยนะเนี่ย แล้วก็ land 2 land ที่รอดนะครับก็คือวินซุวา land ที่ลงมาแล้วก๊อป land อีกใบหนึ่งกับยายิมายา Cauldron of Growth อันนี้ก็เป็น Urborg นะครับในเวอร์ชั่นสีเขียว ซึ่งก็จะทำให้ทุก land กลายเป็น forest เรามาดูของแถมที่ทำให้เราว้าวกันบ้างดีกว่าว่าของใหม่มันจะมีอะไรบ้างใน deck เขียวฟ้านี้ เริ่มจากนี่เลย Rampant Frog กันตัวลาย3ได้3 3 Trample แต่จะบวก 10 บวก 10 ต่อผู้เล่น 1 คนที่ lost the game ถ้าตายแล้ว 1 คนก็ 13 13 ถ้าตายแล้ว 2 คนก็ 23 23 ตีทีนี้ก็โอ้โห ได้จะปลิวออกนอกร้านนะ23 23 นี่บ้าไปแล้ว มันบอกว่าเมื่อทำ damage ใส่ player เราสามารถ mill การ์ดเท่านั้นได้ แล้วก็เอา land เท่าที่เราเจอ put ลงบน Battlefield tap นะครับ ก็คือ mill เจอ land แค่ไหนก็เอา land ลงไป Battlefield เท่านั้น นี่ก็เป็นตัวช่วย ramp ชั้นดีเหมือนกัน ต่อไปจอยติ Mox Ancient นะครับ มันบอกว่าเมื่อลงมาเล่น เราสามารถสร้าง 1 1 Green Forest Dryad ได้ เท่ากับจำนวนที่เรา cast Commander ในเกมนี้นะฮะ ก็คือตอนยิ่ง cast Commander เยอะก็ยิ่งเรียกเยอะ แล้วก็ตอน Combat มันจะบวก x บวก x เมื่อ x เท่ากับพลังของมัน ก็คือถ้ายิ่งปั๊มเยอะก็ยิ่งบวกเยอะนะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยปั๊มหรอกบางตัวนี้ก็อาจจะ มาบวก2บวก2แล้วก็เอาความถี่ของการ cast Commander เข้าว่าใบต่อไป Aggressive Biomancy ใบนี้ก็จะเป็นใบ Create Token X ตัวนะครับ แต่ว่า Create เรามาแล้ว fight ด้วยนะครับ ก็คือ fight ทุกตัวเลย เรียกได้ว่าโหดมาก เป็นการ์ดสร้างบอร์ดเราแล้วการ์ดทำลายบอร์ดเขานะครับโอ้โหฟ้าเขียวนี่ไม่มีการ์ดที่มันดุขนาดนี้มานานแล้วนะเนี่ยใบต่อไป Desert Warfare Desert Warfare นี้ก็จะเป็นการ์ดเกี่ยวกับ Desert นะครับ เราก็จะมี Desert แล้วใช่ไหมในชุดที่ผ่านมาก็จะเป็น Desert ของฟ้าเขียว แต่ว่าชุดเก่ากว่านั้นก็จะมี Desert อีกนะครับ ถ้าเราต้องการจะเสริมให้มันเป็น deck Desert แบบเป็นทางการนะ มันว่าเมื่อ Desert ลง graveyard จากมือหรือ library เราจะเอามันลงมาบน Battlefield ได้ตอนจบ End Step นะครับ แล้วก็บอกว่าตอน Combat ถ้าเรามี Desert 5 หรือมากกว่า เราจะสร้าง 1-1 โทเค็นตามจำนวน Research ก็คือถ้ามี 5 ก็สร้าง 5 ตัว ถ้ามี 6 ก็สร้าง 6 ตัว ก็คือเริ่มที่ 5 อันนี้ก็จะต้องทำเป็น deck Desert แบบเป็นทางการนะ ถึงจะ work แล้วก็ไอโทเค็นพวกนั้นก็จะมี haste ด้วย อันนี้ก็เป็นความสามารถของ Legend เก่าแก่ตัวหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันก็จะสร้างไอ Sand Warrior มาอย่างนี้แหละ ก็คือจะมาเยอะๆ ต่อไปเป็น deck ที่ทุกคนใฝ่หา deck Eldrazi 5 สีนะครับ โดยนำมาด้วยอูลาเล็ก ตัวนี้ก็เหมือนกับอูลามอกบวกโกซิเล็กนะครับ มันไปผสมพันธุ์กันตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าโดยรูปร่างข้างนอกนี่มันก็เหมือนกับอูลามอกกับโกซิเล็กมาบวกกันจริงๆนะฮะก็คือหัวมนๆแล้วก็มีอะไรลอยๆกันอยู่เต็มไปหมดก็ไม่รู้ มันบอกว่าเมื่อเรา cast Eldrazi spell เราสามารถจ่าย2 colorless ถ้าเราจ่ายเราก็จะก๊อป spell แล้วก็ก๊อป trigger ability นะฮะ ได้เยอะเหมือนกันนะ ก็คือถ้าเราจ่าย 2 แล้วมันเป็น Eldrazi spell ด้วย ซึ่ง Eldrazi spell ของชุดนี้ก็มาให้เยอะเหมือนกันนะคุณ ติดอยู่ที่ว่าพลังมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะไอตัวนี้มันจะเป็นตัวสนับสนุนนะครับ จริงๆไล่เป็น colorless เลยก็ได้นะไอตัวนี้ก็คือไล่5เท่ากัน ถ้ามีสีก็ไล่สีก็ได้ ก็คือไล่ได้ยืดหยุ่นมาก ของแถมที่มากับ deck นี้คืออะไรเราไปดูกันว่าของที่คุ้มๆมันจะมีอะไรบ้าง เริ่มจากนี่เลย Eldrazi Monument creature ของเรา Flying Indestructible นะครับ แล้วก็ต้อง sac creature ทุก turn ถ้าไม่ทำก็ต้อง sac มันนะครับ Eldrazi Conscription แปะแล้วใครที่โดนแปะก็จะกลายเป็น Eldrazi แน่นอนนะครับ มาพร้อมกับบวก10บวก10 Annihilator 2 โดนเข้าไปทีหนึ่งก็เจ๊กอักกันเลยทีเดียว แล้วก็ Eldrazi Temple นะฮะ ที่กลายเป็น uncom ไปแล้ว เฮ้ย กลายเป็น uncom ได้ไงวะ แต่ว่ามันก็อาจจะเฉพาะทางไปเนาะ Eldrazi Temple ก็คือมันใช้ไล่ได้แต่ Eldrazi Spell ซึ่งก็เหมาะกับ deck นี้มากเลยนะครับ ถ้าลง Eldrazi Temple นี่โหลง Ulamog turn ไหนเนี่ย น่าจะลงได้เร็วมากอะเรามาดูของใหม่ใน deck Eldrazi ดีกว่าว่า Eldrazi มีอะไรให้ว้าวบ้าง ซึ่งผมว่า deck เนี้ยว้าวสุดแล้ว เพราะว่าผมเคยผ่าน Battle for Zendikar มาไง แล้วก็ชุดนั้นแม่งห่วยมาก คือผมว่าเขาคงจะมาแก้ตัวในชุดนี้แหละ ซึ่งชุดนี้ก็ทำออกมาได้โหดมากนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ standard แค่นั้นเอง เริ่มจาก Azlask the Swirling Scourge มันบอกว่าเมื่อมันหรือ Colorless Creature ของเราตาย เราจะได้ Experience Counter นะครับ แล้วก็จ่าย 5 สี Creature เราบวก X บวก X เมื่อ X เท่ากับ Experience Counter ของเรา แล้วก็ Scion กับ Spawn ของเราก็จะมี Indestructible แล้วก็ Annihilator 1นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ทำมาเพื่อเล่นกับไอ้พวก Eldrazi ตัวเล็กๆ ที่มัน sac ให้ mana ทั้งหลายได้ ก็คือถ้าใช้ตัวเนี้ยนะ ก็จะเล่นได้ใน deck 5 สี แล้วก็เป็น deck ทีมตัวเล็กๆ แล้วก็บวกทีหนึ่งก็เป็น Overrun นะครับ ไม่ใช่ Overrun สิ ผมว่า มันต้องระดับ ไอ้ Coat of Arms อะแล้วก็มี Annihilator 1ด้วยที่สำคัญอู้ Annihilator 1นี่ อย่าประมาทเชียวนะ เพราะว่าถ้าเล่นกับไอ้ตัวเล็กๆก็ Annihilator 1 ไปสัก 7-8 ตัวนี่คือหมดตัวได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องถึงมือ Ulamog เลยนะเนี่ย ต่อไป Mutate Cultist มันบอกว่าเมื่อเรา cast spell นี้แล้วเรา remove counter จาก permanent ใบหนึ่งหรือ opponent คนหนึ่งแล้ว next spell เราจะมี cost ค่าไล่1ลดลง 1 ต่อ1 counter ที่เรา remove อันนี้เขาก็มาเล่นกับ Dark Depths นะฮะ ก็คือ remove Dark Depths เสร็จแล้วก็ไล่ Ulamog ร่างจริงต่อได้เลย ก็โหดร้ายทีเดียว อันนี้นี่เป็นการ์ดที่ทำมาให้ Commander โดยเฉพาะนะครับ ก็คือเขารู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าทำไปเล่นใน Modern ได้นี่มันก็จะมีท่านี้ออกมา ก็ให้เล่น Commander พอโอเค ต่อไป Hydra Taskmaster นะครับ ตัวนี้ก็คือลงมาแล้วยึดเพื่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนก็จะ Trample Haste Annihilate 1ด้วยนะส่วนตัวมันก็จะมี Trample Haste Annihilate 1อยู่แล้วก็คือถ้ามี 3 คนก็ยึดมา 3 ตัว Annihilate 4 ได้เลยนะอู้เป็น Ulamog เลยเนี่ย เทียบกันคือเป็น Ulamog ที่ไม่ให้เวลาหายใจด้วยนะครับ ก็คือมัน haste นะคุณ แล้วเพื่อนที่ยึดมาก็ haste ด้วย เป็น Eldrazi ไม่กี่ตัวนะครับ ที่มี haste และมี Annihilate ในตัวเดียวกัน เข้าใจไหมการโดน Annihilate อะมันเลวร้ายมากนะคุณ ถ้าเกิดมันมีตัว Annihilate แล้ว haste ด้วยเนี่ย ผมนับดูได้ไม่กี่ตัว คือ Emrakul นี้นับปะมันก็ให้เวลาตั้งตัวก่อนก่อนหนึ่ง turn นะ ถึงมันจะคล้ายกับการตีได้เลย แต่ Emrakul นะก็โดนแบนไปแล้ว อันนี้คือมี haste ด้วยเหรอวะ Annihilate โอ้ผมถือว่าตัวนี้โหดเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ต่อไป Swan the Protector ตัวนี้ก็จะเป็น Eldrazi กู้ของนะครับ ซึ่งตอนกู้ของเสร็จแล้วเราก็จะได้ Eldrazi Scion 2 ตัวตอนจบ turn ทุกการจบ turn นะครับ ก็คือได้ของขึ้นมือด้วย แล้วก็ได้ mana ไว้เอาของลงไปจากมือด้วย อุ้ยนี่ก็โหดเลยทีเดียวนะ เทียบกันคือไล่7ได้ 6 8 ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็ถือว่าเป็น Eldrazi ทั่วไป เทียบกันคือใช้กับ Ugin Labyrinth ได้ด้วยนะครับ ไอ้พวกไล่7ขึ้นไปเนี่ย ต่อไป Eldritch Immunity นี่ก็จะเป็นการ์ด protection ของ Eldrazi นะครับ ก็คือ Pro All Color แล้วแถม Overload ได้ด้วย อันนี้เราสามารถใช้ Eldrazi ตีบิดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมี Trample หรือไม่ Trample ก็ตาม Overload ก็น้อยมากเลยนะ แค่ 5 เองอะก็หูเหมือนจะเห็น Akoma's Will ของ Eldrazi อยู่แวบๆเลยนะเนี่ย ไม่แรงขนาดนั้น แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ปิดได้เลยเหมือนกัน Deck สุดท้าย deck Energy ชุดนี้ก็เป็นชุดที่เรียกได้ว่าเน้น Energy ไม่แพ้ชุด Kaladesh เลยนะครับ คือ Kaladesh มันเน้น Energy ทุกใบอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไอชุด Fallout อะครับ มันเน้น Energy มาแล้ว deck หนึ่งก็คือ deck ฟ้าแดงขาวเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่ามันเหมือนจะเล่นไม่ค่อยได้นะไอหุ่นยนต์ Energy เนี่ยเขาก็น่าจะทำชุดนี้ออกมาเพื่อแก้ตัวอ่ะเดี๋ยวชุดนั้นเล่นไม่ได้เดี๋ยวชุดนี้ทำมาให้เล่นได้แล้วกัน คือชุดนั้นนะผมก็เห็นคนเอามาเล่นแวบๆนะ แต่ว่าไอหุ่นยนต์ที่มัน 88 Haste Trample เนี่ยลงมาแล้วมันไม่ได้ Energy อ่ะคุณ แล้วมันจะเล่นกันยังไงวะ ก็คือมันจะตีมันจะบล็อกต้องใช้ Energy ทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Deck Energy นี้จะทำให้เราเล่นได้หรือไม่ เริ่มจากซัจย่านะครับซัจย่าตัวนี้ก็จะเป็น Commander หัว Commander ที่จะเป็นตัวในหน้าปก Menace Haste นะครับก็คือรับประกันการตีเข้าแน่นอน อย่างน้อยก็ต้องเอา 2 ตัวมาบล็อกไม่งั้นบล็อกไม่ได้ เมื่อตีแล้วก็จะสร้าง Tap Attacking Token นะครับ ที่เป็นตัวก๊อปของ Non Token ของเราอีกตัวหนึ่ง ตัวก๊อปนี้จะมาตีด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถจะจ่าย Energy ได้ถ้าเรามีเพื่อทำให้ตัวก๊อปนั้นอยู่กับเราตลอดไป ถ้าเราเป็น deck สะสม Energy ก็สามารถเลี้ยงได้ หรือว่าถ้าเราไม่เลี้ยงเราจะเอามาตีแบบฉับฉวยเลยก็ได้เหมือนกัน deck นี้ reprint อะไรมาให้เราเก็บบ้างตรงนี้เลย ผมว่า deck นี้ reprint โหดสุดแล้ว เรื่องแต่ Goldspire Dragon ก้อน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 โอ้โห ได้ Goldspire เลยเหรอวะ ยังไม่พอ Akoma's Will ก็มา Akoma's Will นี้ไม่ใช่บาท 2 บาทนะครับ 20 เหรียญนะครับ ต่อไปก็ Aethermurk Marvel นะครับไอ้นี้ก็คือใบนี้เก่งจนโดนแบนไปแล้วใน Standard นะครับ ก็คือเพื่อนเล่นใช้Emrakul กัน turn 4 turn 5ครับ ไม่แบนไม่ไหวนะ แล้วก็มีGonti Aether Heart นะครับ ซึ่งก็เป็นการ์ดได้ turn แบบ Energy เหมือนกัน ที่พูดพูดมานี่ก็โอ้ผมว่า deck นี้คือของแถมที่มัน reprint นะโหดมากเลยนะ ผมว่าน่าจะโหดที่สุดในบรรดาทุก deck แล้วแหละ แต่ก็ไม่แน่เผื่อบาง deck มีของใหม่ที่มีราคาแพงกว่าก็เดี๋ยวมาดูกันตอนออกแล้วกัน มาดูของใหม่ที่ออกกันบ้างดีกว่า นี่เริ่มตั้งแต่ Aurora Shifter มันบอกว่าเมื่อทำ damage ใส่ player แล้ว เราจะได้ Energy เท่า damage ที่เราทำนะครับ ก็คือถ้าเรา boost ตัวนี้ไปสักเป็น 5-3 อย่างเงี้ย เราก็จะได้ 5 Energy เลยนะ แล้วตอน combat ของเราเราสามารถจ่าย 2 ได้ ถ้าเราจ่ายมันจะกลายเป็น Copy Creature ของเราใน Battlefield แล้วก็ยังมีความสามารถตีเท่าไหร่ได้จี้เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเราก๊อปตัวโหดๆอย่างเช่นตัว 88 เงี้ย ก็จะเป็น 88 ตีแล้วได้จี้เหมือนเดิมนะฮะ โอ้ ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยเนี่ยสำหรับ Energy ต่อไป Kite Flame Martialist มาพร้อมกับ Ability Fabricate นะครับ นี่ก็จะเป็น Commander ที่เราเอามาสับเปลี่ยนให้เราเล่นได้นะฮะก็คือสีเดียวกันแต่ว่ามีความสามารถเป็น Fabricate แทน Fabricate เนี่ยก็คือมันลงมาแล้วให้เราเลือกว่าเราจะวางเม็ดเคาน์เตอร์ลงบนมัน1เม็ดหรือว่าสร้างโทเค็น1 1 construct 1ตัวนะครับ พอมันลงมาแล้ว non token ของเราก็จะมี Fabricate ด้วยก็จะเป็น deck Fabricate เลยนะฮะก็คือให้เลือกระหว่างเม็ดหรือโทเค็นความสามารถก็คือจ่าย2เรื่องหนึ่งอย่างคือ populate หรือ proliferate ก็คือได้ทั้งเม็ดทั้งโทเค็นนะครับ ให้เราเลือกไปสักทางหนึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่สร้างสรรค์ดีนะ ได้ทั้งเม็ดทั้งโทเค็นเลยอู้ต่อไป Sphinx of Revolution ตัวนี้ก็จะเป็นตัวก๊อป spell Sphinx Revolution นะครับ ก็คือ Flying Lifelink ถ้าเรา gen life เท่าไหร่เราได้ Energy เท่านั้น แล้วก็จ่ายขาวฟ้าฟ้าจ่าย X Energy แล้วก็จั่ว X ใบนะครับ ก็คือเอา Energy มาจั่วนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวที่ให้ Energy เยอะนะครับ ถ้าจั่วนี้ผมว่าแถมๆอะแต่ว่าถ้าเรามี Energy เยอะอยู่แล้วนี่ก็หูจั่วเยอะยับเลยนะเนี่ยไล่5ได้4 5นะครับ ไล่ก็ไม่แพงด้วย ต่อไป Portghast of the Lost นะครับ จ่าย X remove X time counter จากมันนะครับ เราสามารถ exile มันได้ แล้วก็ return non land permanent ค่าไล่ X จาก graveyard ลง battlefield ได้นะครับแต่ต้องไป active เป็น sorcery นะ ก็คือเป็นการกู้ของนะครับ เพียงแต่ว่าต้องสะสมtime counter สักเล็กน้อยแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นของที่ไม่ใช่ energy นะฮะ แต่ว่าก็ให้เสริมมาด้วย น่าจะเอามาเล่นกับ proliferate นะ สุดท้าย Aether Refrenzy นะครับ ถ้าเราได้ Energy เท่าไหร่ เราก็ได้ Energy เพิ่มเท่านั้นนะครับ ก็คือได้ 1 เม็ดเราก็จะได้เพิ่มเป็น 2 เม็ดแทน ได้ 3 เม็ดเราก็จะได้ 6 เม็ดแทนนะครับ อีกท่าก็คือ tap ได้ 1 Energy ก็คือเราก็จะได้ 2 Energy จาก Ability แรกนะครับ แล้วเราสามารถจ่าย one or more Energy ได้ ก็คือ tap ได้ 1 แล้วก็สามารถจ่ายได้เลย ถ้าเราจ่ายเราจะสามารถสร้าง XX Black Aether Bond เมื่อ X เท่ากับ Energy ที่จ่ายไปนะครับ ก็คืออย่างต่ำๆอ่ะจะได้ 2 อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรามี Energy เยอะก็จะได้เยอะกว่านั้น นี่ก็จะเป็นการ์ดที่ผลิต Energy ได้ทุก turn หรือว่าการ์ดที่เสกโทเค็นได้ทุก turn เช่นกัน โอเคครับ นั่นก็คือ 4 deck ที่เรามีให้กับ Modern Horizon 3 นะครับ เพื่อนๆ สนใจ deck ไหนกันบ้าง หรือว่ามีของที่ชอบ deck ไหนพิเศษบ้าง ร้านผมนี่ deck Eldrazi ขายดีสุดเลย ไม่รู้ได้ไม่ได้ แต่ว่า Eldrazi มันเท่นะคุณ แต่ผมว่า deck Energy นี่ก็น่าสนใจนะ คือมันน่าสนใจตรงที่มันจะเล่นได้หรือเปล่านี่แหละ เพราะว่าชุดนี้เขาทุ่มให้กับ Energy มากนะครับ อีก deck หนึ่งที่ขายไม่ค่อยดีก็ deck กอยนี่แหละ จริงๆอ่ะใน deck มันมีกอยเยอะนะ ก็คือมันมีกอยที่ลงมาทำนู่นทำนี่ได้เยอะมากครับ แล้วก็มีไอ้ลังกอยด้วยก็คือแปะ land แล้ว tap ให้ทำมากอยได้โอ้โหเรียกได้ว่าดันกอยสุดๆอะ deck เนี้ยแต่ว่าจะเล่นได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับในตอนที่มาเล่นกัน เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ลองดูกันว่า deck ไหน ชนะ deck ไหน หรือว่า deck ไหนเก่งที่สุด โอเคครับสำหรับการแนะนำ deck Commander ของ Phuket Card ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่น deck ไหนลองดูหรือว่าลองส่งคอมเมนต์มาดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาชำแหละ deck กันอีกทีหนึ่งในตอนที่ออกสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ